4 3 2 action
ขอโทษนะครับ ขอโทษครับ คุณนั่นแหละ ผมมีเรื่องจะคุยด้วย
เฮ้เฮ้เฮ้อย่าเพิ่งเข้ามา พื้นที่ส่วนตัวครับ
ครับ
พื้นที่ส่วนตัว
โอเคครับ ผมมีเรื่องจะคุยด้วยครับ
ตอนนี้ยังไม่ว่างอ่ะดิ เวลาอื่นได้ปะ
เฮ้ย คุณ
เฮ้เฮ้เฮ้อย่าจับ อย่าแตะต้องตัว
ไม่แตะ โอเคครับ
โอเค เอางี้นะ ถ้าจะขายอะไรอ่ะ ไม่ซื้อได้ปะ มีตังค์ว่ะ
เฮ้ย ผมชื่อสกาย ผมเป็นลูกของคุณองอาจ แล้วตอนนี้พ่อผมก็บอกทุกอย่างกับผมหมดแล้ว
จริงเหรอวะ มึงเนี่ยนะ
ใช่ แล้วก็บอกให้รู้เลยนะ ว่าลุงของผมอ่ะเป็นหน่วยปราบปรามยาเสพติด ไม่ใช่เรื่องยากเลยที่ผมจะโทรหาลุงอ่ะ
โอเคใจเย็นก่อน
คุณเข้าใจนะ แล้วผมจะขอเตือนคุณไว้ก่อน ว่าเลิกขายกัญชากับพ่อผมได้ละ
โอเคได้เลย ตามนั้น
โอเค ผมพูดจริงนะ เลิกโทรมาบ้าน แล้วก็เลิกยุ่งกับพ่อผม
ได้เลยโบร
อันนี้มันไม่ใช่เรื่องของผมเลยนะ แต่คุณอะ หางานอื่นทำเถอะ
โชคดีนะน้องชาย
Cut.